กลุ่มร้านค้าใหม่สมัครลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส มีขั้นตอนและรายละเอียดอย่างไรจะย่อแล้วย่อยอีกให้ฟังค่ะ คนละครึ่ง พลัส เปิดลงทะเบียนร้านค้าตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมถึง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ในกลุ่มร้านค้าใหม่ที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส เราจะแบ่งเป็น สาม กลุ่มนะคะ กลุ่มร้านค้าใหม่กลุ่มแรกนะคะ คือกลุ่มร้านค้าใหม่ที่ต้องการจะสมัครเป็นร้านค้าถุงเงิน สมัครผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ถุงเงินกรุงไทย ดอท คอม โดยให้เตรียมบัตรประชาชนและรูปถ่ายร้านค้าประกอบการสมัครเข้าร่วมโครงการ ได้แก่ร้านธงฟ้าที่เป็นบุคคลธรรมดา กองทุนหมู่บ้าน วิสาหกิจชุมชน หรือสหกรณ์ และร้านค้าในโครงการกรุงเทพแผงลอยของกรุงเทพมหานครค่ะ กลุ่มที่สองนะคะ คือกลุ่มร้านค้าใหม่ที่ต้องตรวจสอบคุณสมบัติเฉพาะ ให้นำแบบฟอร์มสมัครร้านค้าสำหรับเจ้าหน้าที่กรุงไทย พร้อมยื่นเอกสารได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา ได้แก่ร้านให้บริการนวด สปา ผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะ เช่น แท็กซี่ รถตู้โดยสารประจำทาง รถยนต์สามล้อ รถสองแถว หรือรถจักรยานยนต์รับจ้างค่ะ ร้านค้านิติบุคคลขนาดเล็กที่มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาท ที่จำหน่ายอาหาร เครื่องดื่มและสินค้าทั่วไป หรือให้บริการนวด สปา ทำเล็บ ทำผม และให้บริการขนส่งสาธารณะ หรือร้านค้าของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองค่ะ กลุ่มสุดท้ายนะคะ คือกลุ่มร้านค้าใหม่ที่ต้องได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่อยืนยันประกอบกิจการจริง โดยนำแบบฟอร์มสมัครร้านค้าสำหรับกระทรวงมหาดไทย หรือกรุงเทพมหานครที่ได้รับการยืนยันแล้ว แล้วก็ยื่นเอกสารที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา ได้แก่ ร้านค้าบุคคลธรรมดา ประเภทร้านอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าทั่วไป ร้านค้าหรือบริการของวิสาหกิจชุมชน ร้านให้บริการ นวด สปา ทำเล็บ ทำผม ผู้ประกอบการรถรับจ้างขนส่งผู้โดยสาร เช่น สามล้อถีบเป็นต้นค่ะ สำหรับร้านค้าถุงเงินที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสห้า แล้วก็ผ่านเกณฑ์โครงการแล้วนั้น ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ เพียงแต่อัปเดตแอปพลิเคชันถุงเงินเวอร์ชันล่าสุด แล้วก็กดแบนเนอร์โครงการคนละครึ่ง พลัส แต่ว่าหากไม่พบแบนเนอร์ ให้ลงทะเบียนโครงการเป็นร้านค้าใหม่ตามขั้นตอนที่แนะนำข้างต้นค่ะ